สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่อง Janforest นะคะ เดี๋ยวจันจะเปิดพลังงานแรนดอมของคืนนี้ให้นะคะ ว่าพลังงานที่ผ่านเข้ามาในวันนี้นะคะ พี่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่ผ่านเข้ามานะคะ ขอดูใบแรกเลย โอ้ จดหมายรัก ทำไมล่ะ เดี๋ยว ทำไมใบแรกเป็นจดหมายรักล่ะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เอ๊ะ คืออะไร คืออะไรคะ โอ้ย Queen of Wands จันรู้เละ คุณรู้ไหมว่า การเป็นคุณน่ะมันดูน่ารัก <laughs> การเป็นคุณมันดูน่ารัก การเป็นคุณมันดูแบบมีเสน่ห์นะคะ วันนี้น่าจะเป็นพลังงานของคนมีเสน่ห์ของคนที่แบบว่าต่อให้อายุเยอะแล้วยังดูดี ดูเป็นคนที่มีจุดยืนในตัวเอง ดูเป็นคนที่แบบว่า limited edition <laughs> อันเนี้ย ตอนนี้นะจันว่านะอ่ะเดี๋ยวจันอ่านแบบนี้นะคะด้วยเนื่องด้วยจากว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมเนาะคนที่ดูช่องจันก็จะมีแบบว่าผู้คนหลากหลายหลากหลายกลุ่มนะคะจันขออ่านแบบเป็นพลังงานโดยรวมก่อนนะ พลังงานที่หนึ่งจันว่าคนที่เขาใครก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มคนวัยทำงานยังอายุไม่เยอะนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน่าจะเป็นจุดที่แบบ เป็นคนที่มีจุดยืนในตัวเอง แล้วมันดันกลายเป็นคนที่แบบดูมีเสน่ห์ในสายตาคนอื่นอะแอบดูซ้ายดูขวาหน่อยไหมคะ หรือว่าดูแบบคนละแวกใกล้เคียงมาคนที่ทำงานหรือว่าคนแถวบ้านน่ะ มีใครเขาแอบปลื้มแอบชอบพี่ๆเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ แล้วก็พลังงานที่2นะคะ สมมุติว่าพี่ๆเพื่อนๆที่อายุเยอะแล้วนะคะ แบบ 40 50 60 แล้วนะ คุณก็ดูแบบ ดูมีจุดยืนในตัวเอง ดูเป็นคนที่แบบว่าทรงพลังอำนาจในตัวเอง ดูเป็นคนที่แบบไม่ไปวิ่งตามกระแสกับใครเขา ฉันจะเป็นของฉันแบบเนี้ย ก็ฉันเป็นคนแบบเนี้ย ผมเป็นคนแบบเนี้ย แต่เชื่อไหม มีใครหลายคนอยากเป็นแบบพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เพราะเขามองว่ามันแบบมันมีเสน่ห์อ่ะ มันเป็นอะไรที่มันแบบว่ามันน่าหลงไหลได้ปลื้มนะคะ ไหนขอดูวิไพ่หล่นแป๊บนึงนะคะ คือแบบชอบสับไพ่หล่นนะดูสิ เห็นไหมล่ะ Three of Wands นะคะ มีคนเขามองว่าคุณเป็นคนที่มองการไกลและเป็นคนเก่งด้วย เป็นคนที่ไม่กลัวเลยนะคะว่าอุปสรรคขวากหนามอะไรที่จะเจอในชีวิตพี่ๆเพื่อนๆเป็นคนไม่กลัวนี่ แถมยังเป็นคนที่มองอนาคตด้วย เป็นคนที่มอง นอกจากจะมองอนาคตแล้วยังเป็นคนที่ มองโลกภายนอกอะ บนความเป็นจริงด้วยนะคะ จะไม่ใช่พลังงานของคนแบบว่าคนโลกสวย ไม่ใช่นะคะ วันนี้เป็นพลังงานของคนที่แบบอยู่ในความเป็นจริงนะคะ เนี่ยมองออกไปข้างนอกนะคะ เป็นคนจริง เป็นคนทำอะไรจริง เป็นคนพูดจริง เป็นคนลงมือจริง เป็นคนลงแรงจริง คือเป็นพลังงานของคนแบบคนจริงจังอะแบบจริงจังกับชีวิตอะไหนดูต่อสิคะ มีคนมองแบบไหนอีกจ้าพี่ไพ่ วันนี้ขอน้องแจนดูนิดนึงนะคะ ปรึ๊บปรึ๊บอ่ะ Eight of Wands ทรงอำนาจ ไม่รู้หรอกว่ามีอำนาจไม่มีอำนาจเนอะแต่อาจารย์กำลังจะบอกว่าคนที่เขามองพี่ๆเพื่อนๆนะเวลาเนี้ยเป็นคนที่แบบเขามองไงว่าคุณเป็นคนที่มีจุดยืนในตัวเองแบบหนักมากนะคะเป็นคนที่แบบว่าจะทำอะไรก็ได้หรือเลือกจะทำอะไรก็คือเลือกด้วยใจตัวเองนะคะสมมุติว่าเอาแบบนี้อาจารย์อ่านแบบนี้สมมุติว่า คุณน่ะอยากจะทำงานอะไรสักอย่างหรือคุณอยากจะลงทุนลงแรงอะไรสักอย่างอ่ะต่อให้ใครอ่ะจะพยายามบงการคุณว่า มันไม่ได้นะอย่าไปทำมันจะดีหรอหรือมันไม่ใช่ถามว่าคุณฟังไหมคุณฟังนะแต่คุณจะเป็นคนที่รู้จุดยืนในตัวเองว่าสิ่งที่คุณจะทำหรือสิ่งที่คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้คุณทำเพื่ออะไรและนี่มันคือตัวคุณว่าง่ายๆคือมันเป็นพลังงานของคนที่แบบว่าณตอนนี้คือเป็นคนที่มีจุดยืนในตัวเองนะคะเป็นคนที่แบบว่า ใครก็ลอกเลียนยากมากอะแบบนี้นะไหนดูต่อสิดูต่อสิจ๊ะ มีพลังงานแบบไหนอีกคะที่มองแบบนี้นะคะเนี่ยนะถึงแม้เป็นคนที่แบบว่าอายุเยอะแล้วหรืออะไรก็ตามนะคะพี่ๆเพื่อนต่อให้อยู่บ้านนะหรือว่าทำงานที่แบบว่าอยู่กับตัวเองหรือว่า ทำงานที่บ้านหรืออะไรแบบนี้ค่ะคุณก็เป็นคนที่แบบวันๆนะไม่ อยากไปสุงสิงอะไรกับใครนะเป็นคนที่แบบมีจุดยืนในตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะแต่เชื่อไหมต่อให้อยู่กับตัวเองนะมันก็ยังมีพลังงานของคนที่เขาบอกว่าใบแรกอ่ะมันเป็นไพ่ความรักอ่ะอยากส่งสารนะคะกำลังอยู่ในจุดที่แบบ คุณน่ะน่าจะเป็นจุดที่กำลังถูกจับตามองนะคะหรือว่าอาจจะมีคนที่เขาบอกว่าแอบชอบพี่เพื่อนๆด้วยหรือถ้าเกิดมีแฟนนะแฟนน่ะกำลังรักและเห็นเสน่ห์คุณมากๆนะคะไหนดูต่อซิ Six of Pentacle นะคะ6เหรียญ6เหรียญอยู่ในจุดที่แบบว่าชอบแบ่งปันความรู้เป็นผู้รู้เป็นผู้ที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนใจดีเป็นคนมีเมตตานะคะและแถมนะมีพลังงานแบบนี้ด้วยนะบางคนชอบเล่นกับเด็กๆอ่ะแบบหรือแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะอยู่กับเด็กๆได้อ่ะน่าจะเป็นพลังงานของคนที่อยู่กับผู้ใหญ่ก็ได้อยู่กับเด็กก็ได้และไม่ใช่แค่กับเด็กอย่างเดียวนะคะยังเป็นคนที่ชอบแบ่งปันด้วยเพราะไพ่6เหรียญมันเป็นพลังงานของความสุขมันเป็นพลังงานของคนที่รู้จักให้นะคะเป็นคนที่ไม่ตระหนี่ถี่เหนียวและก็เป็นคนที่มักจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนอื่นด้วยนะคะไหนขอน้องแจนดูต่อสิคะพี่ไพ่พลังงานแรนดอมวันนี้ดีนะเนี่ยวันนี้ไม่ใช่พลังงานแบบดุนะคะแต่ว่าเป็นพลังงานของคนใจดีนะคะดูสิ Four of Pentacles นะคะอยู่ในจุดที่รู้ด้วยนะคะว่าถึงแม้คุณจะเป็นคนใจดีมีเมตตาในการแบ่งปันแต่คุณก็เป็นคนที่รู้จักปกป้องสิทธิเสรีภาพในตัวเอง นะคะ คุณเป็นคนที่นอกจากจะมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์แบบหน้าแบบน่าดึงดูดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ผู้ชาย พี่ผู้หญิง หรือว่าพี่เพศที่3นะคะ เป็นคนที่มีจุดยืนในตัวเอง ไม่หาเรื่องใคร เป็นคนที่เอาการเอางานมุ่งมั่นมองไปข้างหน้า มองไปในอนาคต แถมยังเป็นคนที่รู้จักการแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่การแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของพี่ๆเพื่อนๆเนี่ย พี่ๆเพื่อนๆก็เรียนรู้ที่จะรักษาทรัพย์สมบัติกับสิ่งที่ตัวเองได้มานะคะ เป็นคนที่รู้นะคะว่าอันไหนควรให้ อันไหนไม่ควรให้ และก็เป็นคนที่ผ่านมานะ มีพลังงานแบบนี้ด้วยนะ อ่านอีกมุมนึงนะ อาจจะมีคนที่เคยแบบแบ่งปันแล้วช่วยเหลือคนอื่นมากไปอะมากมายอะแล้วพอถึงเวลาพอเวลาที่ตัวเองจะเดือดร้อนหรืออะไรอะก็แบบหาคนช่วยเหลือยาก อันนี้มีพลังงานแบบนี้นะ แล้วก็เป็นคนที่กำลังอยู่ในจุดที่แบบสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วเริ่มรู้จักเก็บหอมรอมริบนะคะ รู้จักรักษาทรัพย์สินของตัวเองก็มีพลังงานแบบนี้นะคะ ในของน้องแนนดูต่อสิคะว่าไพ่กระเด้งอีกแล้ว นี่ Three ดาบ <laughs> Three ดาบอะไรของแจนเนี่ยอะ Three of Swords นะคะ Three ดาบ ศัพท์ใหม่อะอย่าถือสาแจนนะพี่ๆเพื่อนๆนะคะ Three ดาบไปต่อเลยจ้าอะสามดาบนะคะ มาบ่งบอกว่าคนที่เขามองคุณขึ้นมาเห็นคุณในเวอร์ชันเนี้ย บางคนเขารู้ด้วยนะว่าบางทีคุณอาจจะผ่านเจอเรื่องราวหนักๆนะคะ เจอในเรื่องของการโดนดูถูก เจอในเรื่องของการโดนบูลลี่ เจอในเรื่องของความรัก มีปัญหาเรื่องความรัก รักสามเศร้า หรืออาจจะเป็นในเรื่องของกลุ่มคน หรือใครก็ตามนะคะ ที่ทำให้พี่ๆเพื่อนๆเจ็บปวดหัวใจหรือเสียใจมานะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยนะ คุณดูนี่ คุณดูนี่นะจ๊ะ มองแล้วจ้ะ เยนี่มันมองอยู่ข้างหลัง <laughs> อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวแป๊บนึงกระเถิบไพ่ก่อน นี่ พี่ๆดูนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดู เก็บดาบมันมาแล้วจ้ะ เห็นไหมนี่มองอย่างหงอยๆ มองอย่างหงอยๆ อยู่ข้างหลังนะคะ น่าจะมีพลังงานของคนที่บอกว่าครั้งหนึ่งอะ คือแบบอาจจะโดนดูถูก อาจจะโดนบูลลี่ อาจจะโดนอะไรก็ตามที่มันทำให้พี่เพื่อนแบบเจ็บปวดอะ แล้วมันมีเหตุจำเป็นอะ ที่ทำให้พี่เพื่อนนะคะ ลุกขึ้นมาแสดงแสนยานุภาพ ลุกขึ้นมาสู้นะคะ สู้แล้วเก็บดาบมันมาด้วยจ้ะ ดูนี่นี่มองตาละห้อยเลยจ้ะนะจ๊ะ พลังงานของพี่ๆเพื่อนๆในวันนี้นะคะ น้องแจนมองว่า มีคนน่ะกำลังชื่นชอบคุณน่ะในเวอร์ชันเนี้ยมากๆ เขาชอบนะ คนคนนี้หรือแบบกลุ่มคนตรงนี้หรือใครก็ตามนะคะ ที่เขาแบบแอบชอบแอบปลื้มพี่ๆเพื่อนๆน่ะเขาชอบพี่ๆเพื่อนๆเวอร์ชันนี้มากนะคะ คือแบบว่าน่าจะเป็นเวอร์ชั่นของคนที่แบบว่า ร้ายๆ มีพลังงานแบบนี้นะ ร้ายๆ แต่ใจดีใจดี คือมันน่าจะเป็นพลังงานของอะไรนะ เทวดานางฟ้า แต่อีกร่างหนึ่งสามารถเป็นซาตานได้อะไรแบบนี้ อย่าเพิ่งโกรธแจน แจนอ่านให้ฟังตามหน้าไพ่นะคะ คิดว่าฟังเรื่องสนุกสนุกนะ มีคนเขามองแบบนี้นะคะ แจนก็ไม่รู้หรอกนะว่าคุณน่ะกลายเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งขึ้นมาหรือเปล่า จากการที่ว่าเคยเจ็บปวดเสียใจมา แล้วก็เลยลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง ลุกขึ้นมาสู้ สู้ยิบตานี่เก็บดาบมันมาเลยจ้านี่ มองตาแล้วห้อย นี่ เราดูหน้านี่นะ จะทำไม อยากหาเรื่องนักใช่ไหม จะทำไม เก็บดาบกลับเลยนี่ เอาไปต่อจ้า ไปต่อ ไปต่อนะจ๊ะ ไฟเหรียญ เอาอีกแล้ว 5 เหรียญ ไฟเหรียญ Five of Pentacles นะคะ ก็คือ 5 เหรียญนะคะ นี่ยืนหนาว หนาวสั่นนะคะ ที่ผ่านมานะคะ บางคนอาจจะอยู่ในจุดที่แบบว่าเงินทองมันร่อยหรอก็มีเนาะ ใช้จ่ายออกไปเยอะนะคะ ไพ่ออกมาบอกนะคะ ให้เตือนในเรื่องของระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยเนาะ แต่ว่าคุณเชื่อไหม การที่คุณใจดีเนี่ย คุณเป็นผู้ให้นะคะ คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอก บทที่คุณจะไม่ได้ไม่ได้นะ เดี๋ยวคุณก็มีนะคะ นี่เราดู 9 ถ้วย อยู่ในจุดที่แบบ เป็นคนมีจุดยืนในตัวเองมาก มีจุดยืนไม่มีจุดยืนก็ดูแล้วกันนี่ยังยืนอยู่ในแท่นไม้นี่ ถ้วยเต็มไปหมดเลยข้างบนอะนะคะ ใครก็ตามนะ ถ้าเกิดมายื่นข้อเสนออะไรให้พี่เพื่อนเอางี้ตันยกตัวอย่าง สมมุติเป็นหนุ่มเป็นสาวที่ยังแบบเป็นวัยที่ยังแบบต้องการความรักอยู่นะคะ คุณจะอยู่ในจุดที่คุณเลือกมากนะคะ คนนั้นมาจีบคนนี้มาจีบ สมมติว่าคุณยังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะ หรือว่าคุณกำลังคบหาดูใจอยู่อะไรก็ตามนะคะ คุณน่าจะเคยผ่านความเจ็บปวดในเรื่องความรักมา แล้วถ้าใครก็ตามนะคะ ที่เขาจะเข้ามาหาคุณ คุณเป็นคนที่ไว้ใจคนยากแล้วนะคะ คุณจะดู คุณจะพินิจพิเคราะห์นะคะ พินิจพิเคราะห์แล้วพินิจพิเคราะห์อีกอะ จนกว่าแบบคุณจะแน่ใจว่าคนคนนี้เป็นคนดีจริงๆนะคะ หรือถ้าเกิดว่าอ่านในเรื่องของการที่เกี่ยวกับคนคบค้าสมาคมหรือเพื่อน เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้อยากมีความรักแล้วนะคะ หรือมีความรักแล้วแต่ไม่ได้มีปัญหานะคะ คุณก็จะพินิจพิเคราะห์ว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เข้ามาด้วยเรื่องอะไร เข้ามาในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยเป็นไพ่ของการให้หรือเปล่า หวังจะมาเอาทรัพย์สินคุณ หวังจะมาหลอกคุณ หวังจะแบบมาหลอกใช้คุณหรืออะไรหรือเปล่านะคะ คุณอยู่ในจุดที่คุณมีความเป็นตัวเองสูง แล้วคุณจะพินิจพิเคราะห์ด้วยว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณน่ะเป็นคนดีจริงไม่ดีจริงนี่ดูพูดไม่ทันขาดคำนะคะ 9 ดาบนะคะ ใช่ไหมอ่ะใช่ใช่นะคะ10 ดาบอาจารย์อ่านผิดขอโทษทีค่ะ10 ดาบนะคะ นอนอ่ะ นอนไปแบบนี้เลยดูสภาพดิแน่นิ่งเลยอ่ะเนี่ย น่าจะมีพลังงานแบบนี้นะคะสองพลังงานนะ พลังงานที่หนึ่งสมมุติว่าคุณเป็นคนที่จันต้องอ่านเนาะเพราะมันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ พลังงานที่หนึ่งสมมุติว่าคุณเคยผ่านความหนักๆมาเนี่ยหนักมากนะ10ดาบอะ เจ็บปวดเลยอะแบบ ลุกไม่ขึ้นเลยอะ แล้วกว่าที่คุณจะกลายเป็นคุณเวอร์ชั่นเนี้ย คุณน่าจะผ่านแบบหนักจริงๆนะคะหนักแบบหนักหนาสาหัสมากนะคะหรืออีกพลังงานหนึ่งสำหรับคนที่เคยเสียใจเนี่ยเพราะคุณเก็บดาบมาเห็นไหมเนี่ยมองตาละห้อยนะจันอ่านแบบนี้นะ คุณอาจจะทิ้งใครสักคนหนึ่งมาหรือคุณเลือกมีความจำเป็นที่จะต้องเก็บดาบกลับมาแล้วมาอยู่กับตัวเองอะคนคนนี้เนี่ยที่กำลังมองดูคุณอยู่ข้างหลังอะเพราะคุณไปแล้วนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะนี่เนี่ยสภาพเป็นแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าบางคนเขาคาดไม่ถึงนะคะว่าคุณจะลุกขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะลุกขึ้นมาแบบเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วแบบไม่สนใจอะว่าใครจะยังไงเพราะกว่าคุณจะลุกขึ้นมาฟื้นอย่างทุกวันนี้ได้อะ คุณหนักมากนะคะอ่ะไปต่อ ไปต่อนะจ๊ะพี่ๆเพื่อนๆพลังงานรวมวันนี้นะคะนี่ไง Queen of Swords นั่งถือดาบรออยู่หน้าบ้านแล้ว <laughs> นั่งถือดาบรออยู่ที่โต๊ะทำงานแล้ว <laughs> อันนี้ยกตัวอย่างนะถ้าใครนะคะเคยโดนแกล้งอ่ะโดนแบบโดนหนักมากอ่ะเนี่ย คุณจะมีพลังงานของเกราะป้องกันในตัวเองคือถือดาบรอแบบเนี้ยรอ คุณไม่ทำร้ายใครนะแต่คุณน่ะเรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเองแล้วคือคุณในเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่คนที่เขาชอบคุณนะคะเนี่ยคนเนี้ยคนแรกเนี่ยที่เปิดมา เขามองว่าคุณเป็นคนสวยคุณเป็นคนหล่อ ที่รู้จักปกป้องตัวเองอ่ะแล้วก็น่าจะมีพลังงานของคนที่เขารักคุณน่ะเป็นห่วงคุณน่ะเขาอาจจะไม่รู้นะอาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณก็ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องคุณหรือแฟนคุณหรืออะไรก็ตามนะคะคนที่เขาชอบคุณน่ะรักคุณน่ะเนี่ยเขารู้ว่าคุณเคยเป็นสภาพเนี้ย แล้ววันนี้เขาเห็นคุณลุกขึ้นมานั่งแบบเนี้ยแล้วถือดาบปกป้องตัวเองอ่ะ เขาชอบมากที่คุณเป็นเวอร์ชั่นนี้นะคะเพราะเขารู้แล้วว่าเขาจะไม่ห่วงคุณแล้วเขารู้แล้วว่าคุณน่ะจะรู้จักปกป้องตัวเองและจะเอาตัวรอดได้ ไปต่อ ดูต่อสิจ๊ะไงเอ่ย เนี่ยคนที่เขารักคุณน่ะจันว่าเขาน่าเป็นห่วงคุณมากเนี่ยจริงด้วยเห็นไหม Wheel of Fortune ขึ้นนะคะสิ่งที่จันพูดมาทั้งหมดคือเรื่องจริงกงล้อแห่งโชคชะตากำลังหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านคุณอาจจะกำลังกลายเป็นคุณในเวอร์ชั่นใหม่นะคะคุณที่เคยเสียใจดาบปักนะนี่ดาบปักเสียใจอ่ะแบบหนักอ่ะหนักจริงๆนะคะเดี๋ยวจันขออนุญาตขับไพ่จับไพ่นะคะพี่เพื่อนเนี่ยดาบปักนะคะเสียใจ แทบจะล้มเลยอะแล้วก็เป็น Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะกงล้อแห่งโชคชะตามาบอกว่าการที่พี่เพื่อนๆหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านนะคะกลายมาเป็นอีกคนในร่างเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะมันมีพลังงานของคนที่เขารักพี่ๆเพื่อนๆเนาะรักและเป็นห่วงเป็นใยพี่ๆเพื่อนๆหรือแอบคอยดูหรือเชียร์คุณอยู่ห่างๆเนี่ยเขาชอบมากนะที่คุณเป็นเวอร์ชันนี้เพราะมันเป็นเวอร์ชั่นที่ต่อให้คุณจะเป็นคนใจดีมีเมตตาแบ่งปันและช่วยเหลือใครแต่คุณก็เรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเองนะคะกงล้อแห่งโชคชะตามาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะเป็นอีกร่างหนึ่งให้ทุกคนเห็นว่าคุณน่ะไม่ใช่คนที่ใครจะมารังแกได้ง่ายๆนะจ๊ะไปต่อไปต่อไปต่อครับไปต่อ ดูสิเห็นไหมการแสดง เชื่อไหม มันมีคนที่อยากเป็นแบบพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะอ่ะนี่ดูนี่ ดูซิไอคนนี้มันทำอะไรอยู่บนเวทีเนี่ยพวกเรามาดูกันเร็วมาดูกันเร็วเฮ้ยทำไมคนคนนี้เขาทำอย่างนี้ได้อาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะมันมีพลังงานของคนที่เขาอ่ะแอบดูแอบส่องพี่ๆเพื่อนๆพลังงานแรกก่อนนะพลังงานแรกเป็นพลังงานที่ชื่นชมจันบอกแล้วมีคนรักและมีคนชื่นชมในสิ่งที่พี่ๆเพื่อนๆเป็นคุณกำลังอยู่ในจุดที่เป็นไอดอลของใครหลายๆคนด้วยนะคะกับการลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองรักตัวเองมีศักดิ์ศรีในตัวเองนะคะพลังงานที่1แต่พลังงานที่2คนที่เคยทำให้คุณเป็นดาบแบบเนี้ยเนี่ยดาบ10ดาบดาบ3ดาบเนี่ยแอบมองคุณอยู่ห่างๆนะคะไม่กล้ามาทำอะไรพี่ๆเพื่อนแล้วนี่ดูสิจะทำไงได้ไงล่ะนี่เก็บดาบเขากลับมาหมดแล้วนี่เกมพลิกนะคะ เห็นปะ คือแบบว่ามันมีคนแอบมองพี่ๆเพื่อนนะคะแอบมองแบบแอบมองทั้งชื่นชมแล้วก็แอบมองแบบกลัวนะคะเอาไพ่หล่นอีกแล้วเป็นอะไรเนี่ย แป๊บนึงนะอ่ะใบสุดท้ายนะจ๊ะ ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของ8เหรียญนะคะกำลังอยู่ในจุดที่สร้างงานสร้างเงินสร้างฐานะไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับใครอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วคนที่เขาหลงไหลได้ปลื้มพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่เก่ง แกร่งถึงแม้จะผ่านความยากอะไรมาก็ตามแต่ก็ยังลุกขึ้นมาแบบทำงานหาเงินได้ มีคนชื่นชมนะคะแต่ว่าอีพวกที่มันแบบว่าหาเรื่องพี่เพื่อนอยู่ข้างหลังเนี่ยแอบดูเนี่ยแอบดูแอบส่องเนี่ยก็ยังมองนะจันพูดได้เลยนะว่าตัวเขาอ่ะบางคนที่เขาเคยแบบไม่ดีกับพี่เพื่อนน่ะบางคนเขากลับมองพี่เพื่อนดีแล้วด้วยนะว่าโอ้โหทำไมคนคนนี้มันขยันจังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะเราดูดิอย่างที่จันบอกเป็น King of Pentacles เลยณเวลานี้หลายคนนะ น่าจะกำลังอยู่ในจุดที่การงานการเงินนะเริ่มจะค่อยๆดีขึ้นให้เห็นแล้วด้วยนะคะ หรือแม้ถ้าเกิดยังไม่ได้ดีขึ้นมาให้เห็นในพริบตานะคะ สิ่งที่คุณเป็นคุณน่ะคุณทำเนี่ยคุณแบ่งปันคุณให้แล้วคุณเอาเวลามาสร้างงานสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยคุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จมาก แต่คนที่จะแกล้งคุณนะทำอะไรคุณไม่ได้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าคุณมีพลังงานของการปกป้องตัวเองเนาะก็จบแล้วนะคะ วันนี้น่าจะเป็นพลังงานของคนที่อ่อนโยน แบ่งปัน แต่ไม่ได้อ่อนแอนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะทุกคนสำหรับการติดตามช่อง janforest ในทุกๆช่องทางนะคะ จันได้อ่านนะคะ ทุกๆข้อความของพี่ๆเพื่อนๆเลยของคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกคนด้วยนะคะจันขอขอบพระคุณนะคะที่ชื่นชอบจันแล้วก็ขอให้คำอวยพรดีๆนะคะ ที่มักจะส่งต่อกลับมาให้จันเนี่ยจันก็ขอให้พรนั้นนะคะกลับย้อนคืนไปสู่ทุกคนและครอบครัวของทุกคนด้วยนะคะจันอ่านทุกข้อความแล้วก็ จันตื้นตันใจมากนะที่แบบว่าอยู่ดีๆก็แบบว่าเริ่มมีคนติดตามมากขึ้นนะคะจันก็ อยากจะทำคลิปดีๆออกมาอยากจะเปิดไพ่ให้เป็นธรรมทานนะคะสมดังแบบเจตนารมณ์ที่จันได้ตั้งใจไว้นะคะก็ขอบคุณจริงๆค่ะนะคะท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักข้อความมานะคะสวัสดีค่ะ